เฮ้ยนึกว่างา โอ้นี่ครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ไปเบิ่งตอนอันนั้นเพิ่นมีคนพยายามมองเพิ่นว่า ขากลับครับนี่ขามานี่ครับลัดไปนี่ครับไปสวนนี่ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ ผ้าสวนยางสวนนี้มากครับนี่ นี่ครับ แล้วก็มาจ่อกิน กิมซุ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง ครับนี่ครับพี่น้องครับพ่อใหญ่เพิ่นมาครับเมื่อคืนนี้ ครับ ห้อย มาจ่อกิน กิมซุ่งอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ ฮักเอเล่เลย ตอนข้ามนี่ครับ ครับพี่น้องนี่ โอ้ นี่ครับ ทิ่มร่องรอยไว้ครับนี่ นี่ครับ ห้อยบืนขึ้นนี่ครับนี่ ไปปอกนี่ครับนี่ เฮ้ย ครับห้อยขี้ โอ้ เฮ้ยนึกว่างา ครับไปน้ำปองนี่เลยครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก โน้ยบืนขึ้น นี่ครับขี้อีกครับจุดหนึ่งครับขี้นี่ ย่างไปนี่ครับ ไปบูออกหัน ขาไปครับนี่ขาไป เป็นห้อยเป็นห้อยไปเลยครับ นี่ออกมาถนนเส้นนี้ครับพี่น้อง โอ้นี่ป่าปืดออกมาเลยครับนี่ ห้อยป่าปืดออกมาเลย แล้วก็ข้ามมานี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ย ยังเป็นห้อยอยู่ครับนี่ เป็นห้อย ม่นขึ้นมานี่นะครับ ห้อยเป็นบวกนะครับผม ครับ ฮอยใหญ่ฮอยน้อยครับนี่ ครับ พุ้นน่ะ พุ้นครับพี่น้อง มันเข้าสวนยางสวนนี่แหละ ลงไปใต้พุ้นครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งฮอยขากลับเพิ่น เข้าไปเบิ่งแล้วอยู่หั่น ป่ามันหั่น ป่ามันหั่นแล้ว โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่ มาถ่ายฮอยขากลับให้เบิ่งครับนี่ โอ้ เบิ่งครับ พุ้น พุ้น พุ้นครับ โอ้ย พุ้นครับพี่น้องเบิ่ง ป่ามันท่าน โอ้ย ครับพี่น้อง ตกหลุม ล่มครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ร่องรอยเพิ่นมาเมื่อคืนครับ พ่อใหญ่มาเมื่อคืนนี่ อันนี้จะเป็นร่องรอยกลับครับ เพิ่นจะมา เพราะว่าตอนที่ผมไปถ่ายเทื่อแรกนะครับ ขาเพิ่นไปครับ อันนี้ขาเพิ่นจะอวยกลับ อวยกลับเมือพุ้นละครับ ฟากบางบาทพุ้นละครับ เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ เป็นบวก เป็นบวกอยู่ครับพุ้นละ โอ้ ยังมีฮอยคนมาเบิ่งเทื่อนึงแล้วครับ โอ้ ฮอยใหญ่ขนาดนะ ฮอยเล็บ สังเกตมาฮอยเล็บนะครับนี่ ฮอยเล็บจะอยู่ด้านหน้าครับ แสดงว่าช้างอวย ฮอยเล็บจะเป็นฮอยเล็บแบบนี้ครับนี่ เล็บจะอยู่ข้างหน้า แสดงว่าอวยกลับ ขาอวยกลับนี่ครับ กลับนี่ครับ นี่ช้างน้อยนำครับนี่ ฮอยน้อย นี่ครับ ฮอยน้อย ปืดหมดเลยครับแถวนี้ โอ้ย ครับพี่น้อง ลาบเป็นหน้ากองแล้วครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย มันกำลังเป็นหัวครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน ร่ำๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับ